สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีน วี ไอ พี เช้าตัวเด่นก็คือ หนึ่งกับสี่ สองกับห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า หนึ่งสี่สอง สามห้าสี่ สองห้าหนึ่ง สองหนึ่งสาม จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สองห้าห้าสอง สี่ห้าห้าสี่ หนึ่งห้าห้าหนึ่งเนาะ ต่อไปจีน วี ไอ พี บ่าย สองกับห้า สามกับหก สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองหก สองเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า ห้าสองสาม สามหกสอง สามหกเก้า สองห้าหนึ่ง จับคู่ก็สองห้าห้าสอง สามหกหกสาม ห้าหกหกห้า สามห้าห้าสามเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทาง อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้า เช้าลุ้นบ่ายเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ